สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจินอีกแล้วนะคะ กับช่วง Ad Quiz ค่ะ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโฆษณา หรือการทำการตลาดบนออนไลน์นะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้นะคะจินเลือกสองคำถามนะคะมาพูดคุยนะคะ หรือว่าตอบคำถามให้กับเพื่อนๆ โดยคำถามนะคะจากเพื่อนในกลุ่มเรานะคะ ถามเข้ามาว่าเพจหนึ่งยิงสินค้ากี่ตัว ถ้าสินค้านั้นกลุ่มเป้าหมายเดียวกันนะคะสำหรับการสร้างเพจขึ้นมาหนึ่งเพจนะคะจินต้องย้อนกลับมาบอกทุกคนนิดนึงนะคะว่าหนึ่งเพจเนี่ยควรจะมีหนึ่งหมวดหมู่หรือว่าหนึ่งกลุ่มความสนใจนะคะ สินค้าเนี่ยจะกี่ตัวก็ได้นะคะ แต่สำหรับเคล็ดลับของจินคือจินจะเน้นอย่างนี้ค่ะว่าเวลาที่เราทำโฆษณานะคะ เราควรจะโฟกัสไปสินค้าที่ หนึ่งถึงสาม ตัวก่อนนะคะ เพราะว่าอะไรคะเวลาที่เราโปรโมทไปอะค่ะแอดมินของเราเนี่ยก็จะรอปิดจบการขายใช่ไหมคะ จะได้ไม่เกิดการสับสนหรือบางครั้งเนี่ยเวลาตอบลูกค้าเนี่ยก็จะลังเลว่าคำถามที่ลูกค้าทักเข้ามาเนี่ยเกี่ยวกับสินค้าตัวไหนหรือว่าเป็น ad ตัวไหนนะคะ หรือถ้าเราเนี่ยมีแอดมินพร้อมตอบเยอะแยะมากมายนะคะ ก็อาจจะสร้างระบบในการทักแชทนะคะ เข้ามาโดยใช้ template ข้อความตอบกลับ ตั้งคำถามไว้เลยว่า สวัสดีครับ คุณพี่สนใจหมวกใช่ไหมครับ สนใจรองเท้าใช่ไหมครับ สนใจอาหารเสริมช่วยหลับใช่ไหมครับ มันจะช่วยให้แอดมินของเราเนี่ยรู้ทันทีว่า ลูกค้าที่ทักเข้ามาเนี่ยทักเข้ามาด้วย ad โฆษณาตัวไหนนะคะ ถ้าเรานะคะสามารถทำได้ทั้งสองอย่างที่จินบอกก็คือไม่สับสนนะคะว่าแอดมินเนี่ยจะปิดการขายลำบากนะคะ แล้วก็มีระบบในการปิดการขายที่ชัดเจนเนี่ยจะยิงกี่ตัวก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยตอบอยู่คนเดียว หรือมีแอดมินไม่เยอะนะคะ จินก็แนะนำให้โฟกัสที่ หนึ่งถึงสาม ตัวนะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยตอบได้ง่ายนะคะ ตอบได้ลื่นไหล แล้วก็ไม่สับสนในการปิดการขายค่ะคำถามที่สองนะคะ เพื่อนๆเราถามเข้ามาว่า ตอนนี้ยังมีกฎข้อความภาพไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ไหมสำหรับนโยบายข้อความบนภาพโฆษณานะคะ หรือที่เราเรียกว่า text overlay นะคะ ซึ่งเดิมเนี่ย Facebook เขาแนะนำให้เราเนี่ยมีข้อความบนภาพเนี่ยน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าโฆษณาเนี่ยจะได้นำส่งแล้วมีอัตราการคลิกสูงนะคะ แต่หลังจากที่ Facebook นะคะก็ได้รับ feedback นะคะจากผู้ใช้งานว่าบางครั้งเนี่ยโฆษณาของเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใส่ข้อมูลบนภาพนะคะ เลยอาจทำให้โฆษณาเนี่ยโดนปฏิเสธนะคะ Facebook ก็เลยตอบสนองนะคะ โดยการยกเลิกนโยบายตัวนี้ไปแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยกฎข้อความ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Facebook ยกเลิกใช้แล้ว หรือว่าใครเนี่ยไปค้นหาคำว่า text overlay Facebook เนี่ยจะไม่มีแล้วนะคะ แต่นะคะ Facebook แนะนำอย่างนี้ค่ะว่า จากการเก็บสถิติข้อมูลที่ผ่านมาค่ะว่า ภาพที่มีข้อความกับภาพที่มีข้อความน้อยนะคะอ่ะมากกับน้อยแล้วกันนะคะ ปรากฏว่าอัตราการคลิกเนี่ยยังสูงกว่าอย่างมีนัยสำคัญนะคะ อย่างเช่นจินเนี่ยทำภาพสินค้าขึ้นมาหนึ่งอย่างนะคะ แล้วใส่รายละเอียดแบบเกินครึ่งภาพเลยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กับอีกแบบนึงเนี่ยพาดหัวนะคะ เป็นข้อความสั้นๆชัดเจนเนี่ย ปรากฏว่าอัตราการคลิกเนี่ยของข้อความน้อยนะคะ แล้วชัดเจนเนี่ยมีอัตราการคลิกที่สูงกว่านะคะ ฉะนั้นเนี่ย Facebook ก็เลยยังแนะนำหรือ recommend อยู่ดีนะคะ ว่าให้เราเนี่ยใช้ข้อความที่น้อยลงแต่จะไม่มีการ reject หรือปฏิเสธโฆษณาที่มีข้อความมากอีกต่อไปค่ะ ฉะนั้นก็สบายใจได้เลยนะคะ เราสามารถใส่ข้อความตามที่เราต้องการแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงความเหมาะสม แล้วก็การที่ภาพเนี่ยไปถึงลูกค้าแล้วเนี่ยมีการคลิกสูงหรือเปล่านะคะ ก็จะต้องเอามาปรับเปลี่ยนหรือปรับให้เหมาะสมอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับสองคำถามนี้นะคะ จินก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามานะคะ และใครที่อยากถามคำถามแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมจอยกลุ่มเรานะคะ ชื่อกลุ่มชุมชนคนยิงแอดหรือ Ad Club นะคะ เป็นกลุ่มที่จินสร้างขึ้นมา เพื่อให้คนที่ยิงแอดหรือทำโฆษณาเนี่ยได้พูดคุยกันและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันค่ะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ หรือจอยเข้าไปในกลุ่มแล้วทิ้งคำถามไว้ในกลุ่มได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ชอบสาระแบบนี้ไหมคะ จินจะมาแบ่งปันทุกอย่างที่จินรู้ให้ทุกคนได้ทราบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโต อย่าลืมกดติดตามทั้งช่อง YouTube และ Facebook จะได้ไม่พลาดนะคะ